อาตี๋ไปไหนแล้ว
สวยสวย
เย้กูขับมาซวย
มือดีอะมือ
ไปเนี่ยไปไหนแล้วล่ะ
จะมือนะข้างบนที่ตกจะมือนะมึงรอชนมันเลยมึงมองข้างบนแล้วรอชนมันเลย
พี่พิงเพื่อนอยู่หลังใต้บ้านโง่พี่
เป็นไงบ้าง
ผมทำไปแล้ว
ไอ้เซิร์กอยู่ไหนอ่ะ
ร่วงนะโดนรถแรมมัน
อยู่อยู่กับวะอยู่กับวะ
โอเคโอเค
เราจะลงไปจริงๆนะลงให้ลงสะพานสามล้านนะไม่ลงไปข้างล่างสุดนะถ้าเราจะหนีอ่ะไม่เอาลงไปโดนมันนะลงไปตรงสะพานสามล้านนะเราก็ลงไปทางบ้านจักรพรรดิเอซเลยหนีเลย ถ้าเราจะลงไปอ่ะไอ้
ไปไหนแล้ววะ
เนี่ย
ไป
ตั้งหลักก่อน
จมน้ำแล้ว
ใช่ตรง TikTok อ่ะ
วายเฮียมึงไม่บอกเพื่อนวะน้อง
ต่อยให้ผมต่อยให้
ไอ้ปืนต่อยดิปืนต่อยดิน้องชายมึงเจอน้องกูอีกคนหนึ่งนะไอ้ควายเหี้ยโง่ไอ้สัตว์บักด่าเหรอไอ้สัตว์มึงด่าดิมึงปากมึงพูดดิเหี้ยมึงพูดดิมึงพูดแหนแตกสามไอ้ควายเหี้ยโง่ไอ้สัตว์ขยะ
รัวครับรัวเลี้ย
เหี้ย
ไอ้ตรงนี้ช่วยได้ใต้สะพานอ่ะขอรถเพิ่มคันหนึ่งดิ
ไปควายโง่
มันขึ้นมาได้นะ
โคตรรัว
ระวังระวัง
ระวังนะระวัง
ตามมาอุ้มหน่อยผม
แล้วพี่มันขึ้นมาอีกแล้วมันขึ้นมาอีกแล้ว
น้องคนนึง
ขึ้นมารอบนี้มาลงรอบนี้มาลงสวยรอบนี้มาลงสวยมามันลงไปไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ยสวัสดิ์ไปแล้ว
ขึ้นมาสาม
มันขึ้นมาอีกมันขึ้นมาอีกสีน้ำเงินเต็มเลยรอบนี้มันลงอีกมามันมามันลงไปมามันลงไปเออมันลงไปแล้ว
มันลงไป
อีกคันนึงอีกคันนึง
ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก
เออยิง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 คนได้ยิงเลยถ้ายิงคน
ตรงไหนกะลาคาสิโนอ่ะพี่ตรงไหนกะลาคาสิโน
กะลาคาสิโนกุ๊กใหญ่มัน
ไอ้กูเต็มอ่ะกูไม่ด่าเป็นคุยอ่ะ
ร่วงร่วงบีบีซีร่วงมัน
ฆ่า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 
ไม่ให้ซ้ำให้มาเชลงมาแล้ว
เอามาเชมาเชให้มาเชกันได้
ไม่ขโมยรถ
ไม่มีปัญญายิงตัวเองไอ้เหี้ยเสี่ยวเดียวขอไปเลยไอ้ไอ้เหี้ยสว่างไม่มีปัญญาเล่นกับแก๊งไหนบ้างวะไอ้เหี้ยเสี่ยวไอ้เหี้ย
พอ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 แค่นั้นพอ
มันเหินขึ้นมาเหินขึ้นมาเหินขึ้นมา
มาอีก
มันขึ้นมาอีกมันขึ้นมาอีกมันขึ้นมาอีก
ไอ้พี่ตีพี่ตีพี่ตีรับ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับตรงนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ให้ตำรวจเอาไปให้ตำรวจเอาไปให้ตำรวจเอาไป
ตัวห่วงแก๊งเลยอย่าคุย
ให้ตำรวจเอาไปให้ตำรวจเอาไปให้ตำรวจเอาไปตำรวจเอาไปครับตำรวจเอาไปครับ
เอาศพไปเลยครับเอาศพไปเลยครับ
เอาศพไปเลยครับ
ไปเลยครับไปเลยครับเอาไป
เก็บแล้วครับเก็บแล้วครับ
เอามันมันลงไปเอามันมันลงไปเอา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 มันลงไป
ไอ้ไอ้เซิร์ฟมันตกน้ำหรือเปล่าหมอก
มันลงไปมันลงไป
มันลงไปดิมันลงไปดิ
ขึ้นเหี้ยอะไรเหี้ยขยะเหี้ยเสี่ยวเหี้ยอะไร
ไอ้สัตว์เวยเด็กเหี้ย
ไม่ไหลเหี้ยกากเหี้ยเสี่ยวมึงคุยเหี้ยอะไรมึงแก๊งมึงไอ้สัตว์
ยิงกดมาอยู่ชีดชีดมันขึ้นรถไม่ได้ชีดกูยิงกดมาอยู่
ไอ้ไอ้ไอ้คาสิโนอ่ะคาสิโนมันเยอะตรงนั้นอ่ะ
เฮ้ยตรงนี้ตัวนึงตรงนี้สองคนตรงนี้สองคน
ไอ้ลำไม่ให้เพื่อนปล่อยเลย
นะไม่มีเวลาคุก
ไม่ให้เพื่อนปล่อยเลย
เดี๋ยวกูจะต่อยรถมึงด้วยแล้วกูจะต่อยรถมึงด้วย
เพิ่งเพิ่งไปช่วยไอ้นั่นมาไงมันน่าจะโดนต่อ
มันไปฝั่งนู้นแล้วนะ
มันล่วงมันล่วงมันล่วง
คาสิโนประมาณ
ตำรวจเขาบอกว่าให้ออกวงอะ
ไม่มันไม่มีอะไรเลยนะครับมันไม่มีอะไรนะมันมีแต่พวกผมไล่ผมทำไมอ่ะ
มันมีการตีกันนะครับ
ไม่มีเนี่ยมีแล้วนะไม่มีแล้วนะ
ไม่มีตำรวจ
ไม่มีแล้วนะดูดิไหนตีอ่ะไม่มี
ครับเมื่อกี้มันมีไงครับ
อ๋อแต่ตอนนี้มันไม่มีแล้วไง
ก็มันไม่มีเพราะผมวางไงครับ
มันไม่มียังไงคุณมาขึ้นมาวางอย่างพวกผมอยู่มาตั้งนานแล้ว
ออกก่อนแล้วให้ขึ้นมาใหม่ก็ได้
โอ้โหก็ยากดิครับโดนดิลงไปก็โดนดิคุณมาไล่คนที่ยืนอยู่ตรงนี้ทำไมคุณไม่ไล่พวกเขาล่ะครับ
คนเนาะเลสเลสเออครับเลสเออ
เก๊กคาซามากิ
ชนมันลงไปดิชนมันลงไปดิชนมันลงไปดิ
คนคุยอะไรเงี้ย
คุยเหี้ยอะไรสัตว์เหี้ยขยะเหี้ยคุยอะไรสัตว์เหี้ยเสี่ยว
มันลงไปแล้วมันลงไปแล้วมันลงไปแล้ว
คนที่พี่ยุกิบอกไอ้เนี่ยบอกให้ไปไล่อะก็ไปไล่เลยแต่ถ้าที่เหลือรวมไปเลย
แล้วมันขึ้นมามันขึ้นมาสวยจ้าสวยจ้าสวยจ้าเหมือนเตะบอลเหมือนเตะบอลน้องมันต้องซีเรียสเหมือนเตะบอลเหมือนเตะบอล
เลสโดนประมาณสี่เคสนะลุงประมาณสี่เคสพี่ซื้อประมาณสี่เคสนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่โดนเพิ่มเหรอโดนเพิ่มหรือโดนอะไร
เคสเดิมเคสเดิมเคสเดิม
ไอ้ตำรวจอ่ะ
ปล่อยได้ยูตะไอยูกิเมื่อกี้เราได้เยอะเป็นสิบ
โอเคโอเคครับ
ผมมาไล่อีกแล้ว
มันอุ้มร้อยเราไม่เป็นไรเราเสียได้
น้ำเงินมันขึ้นมาได้นะ
กูตกกูขึ้นไม่ได้เลยมันเยอะมากไอ้เหี้ยหนีแล้ว
รถนี้รถนี้
มาเจสามดี
มาทำควยแล้ว
โง่
ลงหมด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 ฟันหน่อยตำรวจมา
ผมถือยูเคสด้วยนะ
โยนดีโยนดีตื้อไม่ได้โยนดี
ลงเลย
โดนจับขึ้นรถ
ตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมา
โดนจับขึ้นรถ
เก็บบนเลยเก็บบนเลยเก็บบนเลยพอแล้วครับพอแล้วครับเก็บบนแล้วครับ
ครับครับ
พี่ตำรวจมาตำรวจมา
ออกเลย
ไปชนลงไปนี่มันจะลงไม่ได้ชนรถมันไป
ขอซ่อมรถก่อน
เงิน
ล่างมันจะเอาเพื่อนเรา
ตำรวจมา
ตำรวจมา
หยุดครับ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 
ไม่
ไอ้กายกายถูกรถ
อ๋อโอเค
เดี๋ยวมึงรีบขึ้นรถดิกูจะชนรถมันเลน
หยุดบัมครับหยุดบัมครับ
เฮ้ยมึงฟังมึงฟังเราเราลงทีละคันนะลงทีละคันลงไปก่อนคันนึง
ลงลงสะพานสามล้านได้ไหมครับ
เราจะไปเมืองบนเราจะไปเมืองบนกูต้องลงแล้วเติมตำรวจมาไล่
ลงลงลงสะพานสามล้านลงสะพานสามล้านลงไงก็ได้ให้ให้ถึงสะพานสามล้านแล้วก็ลงไปทางบ้านต่อพัดเอสแล้วยิงขึ้นเมืองบน
ใหญ่เขาอยู่สเตเดียม
ไอ้เหี้ย
ไปไปลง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 เขากำลังลงเขากำลังรีบลงไปไปไป
ลงลงสะพานสามล้านให้ได้นะพวกใครใครอยู่ข้างบนนั้นอ่ะ
ตามมาแล้วมันตามมา
ไปลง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 ข้างบนสะพานสามล้านเนี่ย
บ๊อบบ๊อบ
จะไปเส้นไหนบอกนะพี่เดี๋ยวผมไปโนเนียให้
เราจะขึ้นไปไหนเมืองบนเหรอ
เมืองบนเมืองบนเมืองบนมามามาทุกคนรวมเลยใครที่อยู่ข้างล่างมาเจอกันเมืองบนให้หมด ทุกคนเลยมารวม
เวลาคุกกดดิเวลาคุกกดดิเวลาคุกกด
ผมก็ยูกิเหลือกันประมาณเกือบห้านาทีครับเกือบห้านาที
เออเออเดี๋ยวอีกเนี่ยหนึ่งตีหนึ่งยี่สิบเว้ยออกเวลาคุกใกล้หมดหมดแล้ว
ฮัลโหลให้ผม
หนึ่งยี่สิบ
ต้องมารวมกันแล้วเซิร์ฟต้องมารวมกันแล้วเมืองบน
เออมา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 
อันนี้มันไม่ได้รวมเลยเราจะโดนทีละเคสเลยตอนนี้เวลามันคุกมันได้เยอะ
มามา
ไม่ช่วยไปหลายเคสแล้วลุงช่วยช่วยไปหลายเคสแล้ว
เฮ้ยยากันเรามีป่ะไม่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 ยายากันเราไม่มีเราไปเจอกันเอ่อเลเบลเลเบลเลซ้ายตรงกลางแล้วรีบคาบยากัน เอาถุงส้มถุงศพ
ไม่โดนเนี่ยแต่ผมอยู่โรงพยาบาล
มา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  มันมาเร็วนะมันเล่นเร็วนะมันเล่นเร็วนะทุกคนต้องมานะเคสไม่ต้องช่วยแล้วเคสพอแล้ว เคสไม่ต้องช่วยเลยเรามาเอาตรงนี้ดีกว่า ปล่อยตำรวจไป
เราต้องสอนว่า
มารวมกันได้หมด
รวมไปใหญ่ดีกว่า
แป๊บแป๊บหนึ่งครับลุงผมรอเวลาคุกอีกร้อยวิลุงครับลุงผมพุ่งกันอยู่ครับ
โอเค
อยู่อยู่แป๊บหนึ่งครับลุง
เพื่อนต้า
ที่เหลือมาที่เหลือมา
มึงมึงติดเวลาคุกปะ
กูไม่ติดเพื่อน
กูให้กูได้ไหม
ทำไมเราโดนโรย
ไม่ไหนอ่ะ
หลังสอนอนะเวลา
ไม่เป็นไรเอาเอาเลเบลเสร็จเอาของเลเบลเสร็จแล้วก็รีบคาบยาไปรวมกันตรงที่คาบยา
ไม่ได้เป็ดเดี๋ยวกูไปเลเบล
โอเคเพื่อนเจอกันเลเวลเพื่อน
แต่เขาอยู่ตรงไอ้นี่นะไอ้สะพานสนามบิน
ย่านย่านมันไล่อยู่
หนีไม่ได้แล้วต้องเล่นแล้ว เสียเวลา ต้องเล่น
สองคัน
ใกล้ถึงยังมึงใกล้ถึงยัง
โดดเลเบลเททรายเหนือ
ไอ้ไอ้ถึง
ขับไปอยู่
แต่เองตรงไปทางไหน
โอ้ยอย่างไกลเฮีย
เหนือกำลังจะตรงไป
โดดเลเวลเลซ้ายเพื่อนกันเราไปรีเซ็ตของที่เลเวล
น่าจะหลุด
ไอ้โลมึงอยู่ใกล้
พี่ เมียน่าจะหลุดตรงไอ้นี่นะเพราะว่ากรุ๊ปใหญ่เขาไล่มาจากสเตเดียมเมื่อกี้
หมุนเป็นลูกข่างเลยพี่เอิร์
เข้าได้นะ
นี่ลงไปดีสองก่อนลงไปดีสองก่อน เฮียเมื่อวานไปยี่สิบยี่สิบแต่ตำรวจมา มันเป็นดินน้ำมันอ่ะ
ต้ม
ไปรีบครับยากันไปครับยากันเจอที่ครับยากันไปเจอที่ครับยากันเจอที่ครับยากัน มาเจอที่ครับยากันนะมาเจอที่ครับยากันรวมกัน
ไม่ไม่ตกพี่แค่แจ้งมา
รีบมารีบมาอย่าทะเลทลายรีบมา นอกนั้นเราจะโดนเพิ่มนะตอนนี้เราดูเรื่อยๆเลยเราต้องเอาแล้วห้าสิบคนเนี่ย
รีบรีบรีรีบรีไป
รีบรีแล้วมาที่ครับ
นี่มานี่มา นี่มาไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่มึงรออยู่ไอ้รีหลอดนั่นเลย
ต้องมาหน้าคุกวะ โอ้โหสัตว์โดนล่มชนเสาไฟฟ้าด้วยใครวะ
พี่รับรับรับ
ได้ไหม
ไอ้พี่รับหน่อยรับหน่อย
ไก่เคพูดมันชัดเจนดิ
รับ
ไปหน้าคุก
เฮ้ยบางจัดนะรีบหน่อยรีบหน่อยช้าไม่ได้อย่าทะเลถลายคุยอย่าคุยกันเยอะเร็วๆรีบ
รวมไปรวมเลเวลทะเลทรายดิไปรวมเลเวลทะเลทรายคนเราไม่ได้เยอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่รวมไม่มึงเอาของเสร็จแล้วรีบมาที่ครับยากัน
รวมเลยคนอื่นอ่ะ
มาเจอกันที่ครับยากัน
เผาที่นู่น เร็ว
เฮ้ยงั้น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 มึงรีบงั้นมึงคาบมึงคาบยากันเสร็จใช่ไหมมึงคาบยากันเสร็จปุ๊บมึงมึงไปเจอเลเบลเลยเลเบลเลยไปเจอกันเลเบลไปเจอกันเลเบลเหมือนเดิมรีบคาบยากันไปรีบคาบยากัน
ผมช่วยได้อีกเคสหนึ่ง
เออรีบรีบคาบยากันแล้วรวม รวมเลเบลเลซ้าย
รวมก่อนมารวมก่อนตอนนี้มารวมก่อนต้องรวม
นาทีนะเวลาตรงนี้
เออมึงเล่นปืนบนรถได้บ๊อบ
มีใครจะตัดตัวช่วยบังเคสมันบ้างเคสแลกอ่ะ
ไอ้ที่ครับยากันมาครับได้นะตอนเนี้ย
อ่ะมาครับแล้วก็รีบครับเสร็จแล้วก็รีบมาเจอเลเบลทะเลทรายเลเบลตรงกลางอ่ะ มามามา
รถมันมามารู้จุดแล้วนะ
เออไม่เป็นไรเราต้องไฟแล้ว ไอ้เซิร์กเอาไงเซิร์ก
มีมี
จะไฟหรือจะหนีก่อน
ที่ครับยานะ
ไม่ไฟได้ก็จะไฟไม่ใช่หรอไฟได้ก็ต้องรวมกันก็ต้องไฟเลย
ถ้าผมมีเคสอะ
ไม่ได้เลย
ให้ไปร่วมไฟไหมลุง
รีบขึ้นรถเร็ว
เฮ้ยมันมันมาแล้วนะเลเบลเลไซรีบมารีบมามันมาแล้วเลเบลเลไซ
มันตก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 
รวมมารวมมีใครไอ้กดวอลนี้ใครยังไม่มาบ้างกดวอลเหี้ยน้อยมากเลย
รีบมารีบมาน้อยจัดเลยมันมากันแล้วมันมันจะเอาเราแล้ว
กี่นาทีกี่นาทีเหลือกี่นาที
เคสใหม่เคสใหม่เคสใหม่เหลือสี่สิบสามสิบ
ทิ้งไปเลยทิ้งไปเลยแล้วมึงมา
สาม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 
ไม่ไม่ไม่เอาเคสใหม่ไหมผมผมมีเวลาคุกผมมีเวลาคุกที่ครับ
เก่านะไม่ใช่ว่าไปถึงเลเบลใหม่นะไอ้เหี้ยเลเบลเก่านะ
เลเบลเก่านะเว้ยมามันมาแล้วมันล่อแล้วเนี่ยมันล่อแล้วมันล่อแล้วมันมาแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้วมาดีมาดี
เลเบลเก่าอยู่เนี่ยมา
บินทะเลทรายนะพี่ เบลเก่านะเพื่อนเลเบลเก่า
ถึงแล้ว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 
เลเบลสนามบินทะเลทรายอะมา
เอาอ่ะไอ้เหี้ยเพื่อนตาย
เฮ้ยมันตายหนึ่งมันตายหนึ่งมันตายหนึ่ง
มาหมดยาเฮียเลยวะ
อย่าไปใกล้ปั๊มนะปั๊มระเบิดนะอย่าไปใกล้ปั๊มนะ
ปล่อยเลย
มาหน่อยดิใคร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 ช้ารีบมาเติมเพื่อนหน่อยรีบมาเติมเพื่อนหน่อยเพื่อน
ใครยังไม่มากดวอค้างดิใครยังไม่มากดวอค้างดิใครยังมาไม่
เยอะแล้วนะมันมาเยอะแล้วนะขอย้ำมันมาเยอะแล้วนะเลย
เปลทิ้งก่อนก็ได้
สวยสวยครับสวยสวย
โดนในเรเบล
มาเยอะแล้วมามามารวมมารวมเราโดนเยอะแล้วนะ
เลเบลเลยหน้าเลเบลร้องดีไอ้แก่ร้องดีแก่
เราเยอะ
ไอ้เครื่องลงไหนบอก
ตกนะผมตกผมตกผมตก
โซนหน้าโกดังยืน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 
ตกในเรเบลโดนอยู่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 
ลงหน้าโกดัง
โกดัง
หน้าโกดังหน้าโกดังเจเคหน้าโกดัง
หน้าโกดังหน้าโกดังเดี๋ยวโดนปิดในโกดังเดี๋ยวโดนปิดมาเล่นกันหน้า
โกดังลงหน้าโกดังเพื่อนลงหน้าโกดังเพื่อน
หน้าโกดังโกดังอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงให้มันลงก่อนอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงเย็นเย็นเย็นต่อยมาต่อยมาฝั่งต้นไม้นี้ต้นมะพร้าวอ่ะต่อยมาต้นมะพร้าวลง
ต้นมะพร้าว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 เลส
ต่อยไม้หมด
ถอยไปต้นมะพร้าว
ลงลง
ถอยไปต้นมะพร้าวถอยไปต้นมะพร้าว
เจเคมึงเข้าคำดิเจเคมึงเข้าคำ
ถอยไปต้นมะพร้าวถอยไปต้นมะพร้าว
ลงเลยลงเลยลง
อ่ะเนี่ยเอาเธอลง
มีใครอยู่ใครใครอยู่รอบนอกบ้างปะเอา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 ศพจากทางผมไปไปหน่อยได้ปะ
เข้าไวไวไวอาบีเล่นจังหวะต่อ
กูอยู่รอบนอกได้กูอยู่รอบนอกกูอยู่รอบนอก
แต่ผมผมอุ้มอยู่อ่ะเว้ยมันจะเวลาไม่มันจะเอ๋อแล้วไอ้ไอ้ศพเนี่ยอาติอยู่ฝั่งไหนครับ
มาดิมาดิมาอยู่ฝั่งต้นมะพร้าวอ่ะ
เขาใส่กันแล้วนะเลเวลเก่านะ
เร็วเร็วเลเวลเก่านะเร็วเร็วนะใครยังมาไม่ถึงรีบมานะ
เลเวลเก่าจะเป็น
เอออาติอยู่ฝั่งไหน
กูเลยอยู่จัดอยู่กูจับกูโดนชนแล้วตอนนู้น
ไปชุบเพื่อนด้วย
ยิงอยู่ยิงอยู่ชุบเพื่อน
ชุบเพื่อน
เลยตาม
ชุบเพื่อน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 
ทิ้งปุ๊บ
เพื่อนชุบเพื่อนมีปืน
มันโดนมันโดนมันโดนมันมันเรากลืนแล้วเรากลืนแล้วชุบเพื่อนด้วยมันเรากลืนเรากลืนเรากลืนไหวไหวชิวไหวชิวไม่ไหวมันไม่ไหวเหี้ยอะไรเลยมันไม่ไหวเหี้ยอะไรเลยเปลี่ยนมีดเปลี่ยนไม่ไหวเหี้ยอะไรเปลี่ยนมีดกินยากินยากินยาชุบเพื่อน เจ เค เจ เค เพื่อนตายเยอะเจชุบเพื่อนเปลี่ยนมีดกินยากันเปลี่ยนมีดกินยากันเปลี่ยนมีดกินยากัน เปลี่ยนมีดกินยากัน เปลี่ยนมีดกินยากันมันไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย มันไม่ไหวแล้วเปลี่ยนมีดกินยากันเปลี่ยนมีดกินยากัน
เลสเลสปิดตัวชุบเลสปิดตัวชุบเลสปิดตัวชุบเลสถือมีดปิดตัวชุบเลส
มีดได้หมดมีดได้หมด
ไม่มีเลย เจ เค ควยเลยเหี้ย เจ เค ควยเลย
สีน้ำเงิน
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนมึงฟังชุบเพื่อนชุบเพื่อนอย่าชุบ
ชุบกลางวงชุบกลางวง
เอ๊ะชุบเพื่อน
ลงไปเอาหน่อยดิลงไปเอาหน่อยดิ
เล่นเป็นชุบด้วย ไอ้มันตกแล้วตกไอ้ตัวหมูเอามาหน่อยพี่ตี
เล่นมีดเล่นมีด
เปลี่ยนมีด เจ เค เปลี่ยนมีด เจ เค เปลี่ยนมีดปิดตัวชุบปิดตัวชุบเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดชุบเลสด้วยชุบเลสด้วยเลสชุบ เจ เค ด้วย ดูเพื่อนด้วยเลส เจ เค อย่าอย่าประมาทเราได้เรื่อยๆอย่าประมาทเราได้เรื่อยๆอย่าประมาทอย่าประมาทอย่าประมาทอะไรทั้งนั้นอย่าประมาทอะไรทั้งนั้น ถ้าคิดเตรียมตัว เจ เค จะเปิดก่อนเป๊ปเป๊ป เจ เค พร้อมเปิดไหมเดี๋ยวเพิ่งเปิดนะเป๊ป ไม่ เจ เค อยู่ที่ใครฮาคิอยู่ที่ใครบอก ฮาคิอยู่ที่ใคร อ่ะอยู่ที่บ๊อบนะบ๊อบอย่าเพิ่งเปิดนะรอก่อนนะเราจะเปิดก่อนแล้วก็เลนค่อยเปิดรอบสองรอฟังรอฟังรอฟังกู
ผมรอบผมรอบแรกนะผมรอบแรกนะ
อ่ารอบอกมึงตะโกนบอกเลนดิกูจะเปิดก่อนมึงจะเปิดก่อน
ลุงเปิดก่อนเลยลุงลุงเปิดก่อน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวยัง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 ตำรวจยังไม่มาตำรวจยังไม่มาเล่นกันไปก่อนเล่นกันไปก่อนเดี๋ยวจัดการเอง
ฟังเสียงลุงเลย
ไม่ต้องกลัวเล่นไปปิดตัวชุบไปฆ่าให้หมดฆ่าให้หมด
มันชุบอย่างเดียวแล้ว
บ๊อบเอาปืนบนรถนี้เอาปืนบนรถนี้เอาปืนบนรถหน่อยเอาปืนบนรถหน่อยปืนบนรถมันเยอะ ขึ้นขึ้นปืนขึ้นรถหน่อยปืนขึ้นรถหน่อยปืนมันยิงฟรี เอาปืน ล่วงอะไรไหลปัญญาอ่อนมึงเป็นควยอะไรมึงบ้าเปล่ามึงบ้าเหรอไอ้เหี้ยมึงบ้าเหรอไอ้สัส
เอามีดยัดเอาชุบเพื่อนด้วยเอามีดยัด
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดยัดเอาเรื่อยๆมันชุบเรื่อยๆเลยเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด เปลี่ยนมีดเว้ย บ๊อบดูบ๊อบดูสถานการณ์นะว่าจะเปิดตอนไหนกูลงไปเล่นนะนะบ๊อบ ดูสถานการณ์นะ
รถปีด้วยยิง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 พวกมันเลยอะมันยิงเพื่อนชุบแล้วไปใครชุบแล้ว
เยี่ยไปเยี่ยไปละเยี่ย
มันจะชุบไม่ได้
ไปละ
มัน
ปืนข้างนอกกินนะเนี่ย ไล่ยิงอยู่
เฮ้ยขึ้นเอาเอาปืนยิงยิงไล่ปืนมาหน่อยเต๋ไล่ปืนมาหน่อยปืนมันยิงฟรีจัดเลยไล่ปืนมาหน่อย
อุ้มอยู่อุ้มอยู่มันยิงอยู่ด้วยตอนนี้อุ้มห่อศพอยู่
เอาไป
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
ติดไม่ได้สักทีเหรอวะ
ติดไว้
พี่ชมอีก
ตาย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 
ชุบเพื่อน
บ๊อบดูสถานการณ์นะบ๊อบ ตีเอาศพไปทิ้งก็ได้นะตีมันเอาปืนมาเยอะมากเลย
ยิงอยู่ ยิงอยู่
เฮ้ย ออกมาจากคุกอ่ะ
ไออยู่ที่ไหนพี่ผมรอด
ไปเลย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 ซ้ายไปซ้าย
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยมันชุบรัวๆเลยเพื่อนตายเพื่อนตาย เจ เค เจ เค ชุบเพื่อนหน่อย เจ เค ชุบเพื่อนหน่อย ชุบเพื่อนหน่อย เจ เค เพื่อนตายเยอะ ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย ชุบหน่อยเลสชุบหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนอีก ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
เพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ผมลงมาชุบให้ผมชุบให้
เพื่อนครัวเลยสัตว์ครัวเลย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  ไอ้เหี้ยแกงก็กากไอ้สัตว์แกงก็กากไอ้สัตว์
มันหน่อยเยอะมาก มันตกแล้วมันตกแล้ว
โอเค
แกงกูมึงเที่ยวแกงกูมีกาไอ้ควาย
เอาห่อห่อศพออกได้ไหมห่อศพออกได้ไหมห่อห่อห่อแล้วศพออก ห่อศพออกดิห่อขึ้นรถไฟ
ต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวตรงหินขาวหินขาวพี่ชาย
กูอยู่ต้นมะพร้าวเนี่ยมาดิ ไอ้ยอดมา
ก็หน่อยเป็นไง
กูชนรถเองชนรถเอง
ภาพรวม
มาเล่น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 ต่อชุบได้รีได้รีได้
รีไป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 รีอีก
เฮ้ยชุบ เจ เค หน่อยดิอยู่ตรงใต้รถเนี่ยใต้รถอ่ะ
หาไปนี่กับเกิดเยอะเกิดเยอะเกิดเยอะมึงสั่งมึงสั่งกู
เลสเลสเตรียมตัวเปิดฮาคีนะเลสเลสเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้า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 อันนี้หมดวงนี้หมดเปิดนะเลสได้ยินปะ
ได้ได้
โอเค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 เอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมด
ไอ้เลสเลสจับรถสี
เล่นไปเล่นไปเราได้เล่นไปชุบเพื่อนด้วย ไม่ต้องห่อแล้วไม่ต้องห่อ เจ เค เดี๋ยวเพิ่งห่อคายหมดก่อนคายหมดก่อนเรามีฮาคีสองลูกคายหมดคายหมดคายหมด คายหมดคายหมดคายหมด
ไหวแล้วเว้ย เพื่อนเพื่อนไหวแล้วเว้ย ออกไป ชุบด้วยชุบด้วยชุบกันหน่อยชุบกันหน่อยเฮ้ยชุบกันหน่อย
หาเพื่อนหาเพื่อนชุบ
ให้กันให้
เว้ยอะไรไอ้โง่เหี้ยเสี่ยวเหี้ยขยะไอ้เหี้ยปลายแถวไอ้สัตว์จะวัดเหี้ยอะไรคนละเวทสัตว์ เวมวยคนละรุ่น
บัมรถอยู่บัมรถอยู่
ได้ได้ได้
ห่อได้ห่อเลเลสห่อได้รอห่อได้ห่อเลยเลส
ห่อได้ออกเลยห่อได้ออกเลยห่อได้ออก
เฮ้ยใครใครใครอยู่ตรงกลางอ่ะมามา มาตรงกลาง
เฮ้ย แท็กแท็กตรงกลางสีน้ำเงินมีมีศพเรานะมีศพเพื่อนเรานะมันห่ออยู่มันห่ออยู่ในอยู่ในมือเลย
เฮ้ยเลชุบมาหน่อยเลชุบมาหน่อยเลชุบมาหน่อย
ตื่นไปเล่นต่อน้องชายไม่ตายนะไม่ตายนะน้องชาย
สวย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 เอามันกลางไฟเอามันกลางไฟไอ้เหี้ยเสี่ยวเป็นควยอะไรสัตว์มีเสียงป่ะไอ้เหี้ยโง่เสียงไปไหนวะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเสี่ยวกูขอตบปากมึงหน่อยดิเหี้ยตัวเลียไอ้เหี้ยเสี่ยวไอ้ตัวเลียเหี้ย
เฮ้ยมึงมึงมึงห่อศพมึงเห็นศพมึงห่อไปเลยมึงเห็นศพมึงห่อไปเลยมึงห่อไปเลยชุบแล้วชุบแล้ว
ยากันปะ
มึงเห็นศพห่อไปเลยมึงเห็นศพห่อ
ใครเห็นศพห่อไปเลยเลสใครเห็นศพห่อ
ใครเห็นศพออกไปเลย เจ เค เจ เค เห็นศพออกไปเลยเอามานี้เนี่ยเอามานี้เนี่ยมันล้มอยู่เนี่ย
ไม่ไม่ใครอยู่ในวงกับมือตะโกนด้วยว่าเข้าวอแล้วห่อออก
ออกไปออกไป
ตื่นมาเข้าวอด้วยตื่นมาเข้าวอ
ชิวจัดเลยมันชุบอยู่บนรถ
ฆ่ามันแล้วหอ
แล้วนะครับ
เลสเลสถ้าใครไม่มีอะไรทำขึ้นรถบัมรถมันหน่อย
มึงใครมามึงเด็กเหี้ยใครมึงอย่ามาไอ้ป้าเวลาโง่ตัดเหยียบผ้าไอ้ตัดเวลา
เอาส่งให้กูได้เดี๋ยวกูเอานี่เอง
ใครป้ามึงใครป้ามึงอะไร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 
ไอ้เหี้ยเสียงดังชิบหาย เอาศพขึ้นรถไว้แล้วเล่นบนรถเอาเอาศพขึ้นรถไว้แล้วเล่นบนรถข้ามาเอาศพขึ้นไว้แล้วเอาเล่นบนรถเอา
มึงห่อศพไปดิมึงห่อศพไปดิเดี๋ยวกูช่วยก๊อตเอง ให้ลงให้ลงให้ลงพุทธกู
ฮาคิฮาคิเลสเลสฮาคิทีนึงเลสฮาคิทีนึง เลสเลส ฮาคิเลสฮาคิสวยเปิดอีกเอาอีกเอาอีกเอาอีก
สวยหอบไปอีกดิหอบไปอีกหอบไปดิกูช่วยก๊อตจีแล้วนะ ไม่มีใครตายใช่ปะไม่มีใครตายใช่ปะ วงเนี้ยชุบแล้วชุบแล้ว
มามามาเล่นต่อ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 ห่อไป
โอ้วิ่งกลับครับ
ฮัลโหลฮัลโหลครับไปกันที่ไหน
หน่อย
เลเวลเก่าเลเวลเก่าเลเวลเก่า
เก่าแฟมเมืองบน
ไปเวท โง่ไอ้เหี้ย
ไปชกเพื่อนมึงชกเพื่อนมึงชกเพื่อน
เอาไปทะเลทรายอ่ะมาต้นบัตร
เสือเสือเสือพี่อยู่บนรถ
เบนไม่ตายเบนไม่ตายข้างรถข้างรถตาย
ที่ไม่เคยชนะ
เบนไม่ตายนะเบนไม่ตายนะถ้าชุบเบนเบนไม่ตายนะ
ไหนกันไหนกันไหนกัน
ไหวแล้วไหวแล้วไหวแล้ว
เจเคเลสเอาขึ้นมาหน่อยไหวไหวชิวไหวชิวไหวชิวเอาขึ้นมาหน่อยเอาขึ้นมาหน่อยเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเจเคเอาขึ้นมาหน่อยเจเคเอาขึ้นมาหน่อยเอาขึ้นมาหน่อยเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาหน่อยเจเคเอาขึ้นมาหน่อย
เดี๋ยวจะหายไว้
เพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
มากันเพื่อนนี่มากันเพื่อนนี่มากันเพื่อนชุบนี่มากันเพื่อนชุบนี่ทำที่อะไรสัตว์ทำที่อะไรสัตว์
หนีไปไหนมึงหนีไปไหนมึงหนีไปไหน
จะหมดแล้วมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วมันจะหมด มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว จะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว
มันจะหนีแล้วมันจะหนีแล้วไม่ใช่มันจะหมดไอ้นี่มันจะหนีแล้ว
ปั๊มนี่ปั๊มนี่
เลยออกเลยบอกเพื่อน
ออกวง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 
ออกวง
เราเราได้เยอะแล้วได้ศพเยอะแล้วเราออกมาเยอะแล้วออกวงออกวงออกวง
ออกมาออกมาบอกเพื่อนดิเรียกเพื่อนออกมายังไม่มีรถออกรู้ว่า
ออกเลย
ออกเลยบอกบอกเพื่อนจะย้อยออกเลย
เอาปืนยิงตัดเลยพี่ยิงตัดมันอ่ะให้หมดแหละ
ไปเล่นไปแยกเอา
ปืนเอาศพดิ
ขอรถด้วยรถด้วย
เห็นกลางไฟไว้ยิงหน่อย
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนในไฟด้วยชุบเพื่อนด้วย ชุบเพื่อนด้วย
เสร็จเลยเล่นให้เสร็จเลยเล่น
เข้าลุง
เอาให้หมดเลยกูมีฮา
ไฟไม่ไหวหรอครับเซิร์ฟ
กูมีฮาคิอยู่
เยอะกว่าครับแต่ได้ได้ออกมาอยู่ต้องไปอุ้มออกมากันเยอะอยู่นะ
มันมีฮาคีนะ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 
วงไอ้วงไฟเหมือนจะไม่ไหวแล้ว
เออไม่ไม่เราเอาศพออกไงเอาศพออกไงเอาเอาศพออกเยอะไง
เอาศพออกเอาศพออกเอาศพออก
ที่เหลือออกเลยที่เหลือ
ไปด้วยไปด้วยอาร์พีไป
เฮียเฮียเฮียรับรับลุงมาหน่อยเฮียรับลุงมาหน่อยเฮีย
เฮ้ยใครมีรถมารับกูหน่อยกูจะไปพา
ต้องออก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 ไม่ต้องเล่นจบไฟไม่ต้องเล่นจบไฟออกไปเลยใครออกได้ออกไปเลยทิ้งไปเลย เพื่อนนะให้มันอุ้มไป
เฮ้ยใครก็ได้ขับรถรับกูหน่อยเลสเลสข้างหน้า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 โอเคโอเคเฮ้ยมึง
ไปเลยกูมองไม่เห็นรถเลย
พาไปพาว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 ไว้ใกล้เลยพาวไว้ใกล้เลย
ที่ผมเจอเคสหนึ่งพี่ ข้างหลังพี่เลยเมือง
ออกเลยออกเลยเฮ้ยเราออกกันเลยไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน
มารับผมหน่อยเฮียมารับผม
ใครขึ้นรถได้ขึ้นขอบวงแล้วยิง
ร้านได้เมืองบนพี่
ขึ้นขอบวงแล้วยิง
เฮ้ยแล้วเราได้ห่อป่ะเราได้ห่อออกป่ะ
เมืองบน
ห่อออกห่อออกเยอะ
เราห่อเยอะไป
ลุงหมอออกคุกลุงหมอออกคุก
พี่ชายตามสติ๊กให้นะ ไปขวาไปลาง
ลุงหมอออกคุกนะ
ไก่
เลสออกเลยเลสออกเลยเลสออกเลย
ยิงยิงยิง